มัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนช่อง
01 กับ 02 เท่านั้นล่ะ มันจะออก 03 ก็ได้
ของทวีคนเดิมสู้ขู่สุคนครับ เอามื้อนี้เดินทางมาติดตามค่ำๆมืดๆน้ำยานะครับหนูแดงพี่น้อง คนนอนหน้าผู้เดียวพี่น้องตาเลโตนตาเลโตนจุดไฟใหม่บึมบึมอยู่พี่น้องมาเศร้าเสียหัวตะนางเศร้าวังหลานมากก็เลยบนางเว้าน้ำหลานเว้าตัวเลขนะครับงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วท่านพี่น้องเพิ่นก็มั่นใจอยู่ดอกแต่ว่าจะออกแท้บ่แท้รอเบิ่งน้ำกันว่าความฝันย่าหนูแดงเพิ่นที่ว่าให้ตัวใดฝากพี่น้องติดตามฝากพี่น้องให้กำลังแรงแก่ย่าหนูแดงนำเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าพี่น้องแต่เลตวนบ่มีครอบมีครัวพี่น้องมีแต่ลูกนะครับอยู่ผู้เดียวมาหลายปีพี่น้องอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องอยู่แบบนี้แหละสภาพนะครับให้พี่น้องเห็นชมน้ำกันอยู่ไกลบ้านอยู่เด้อพี่น้องนะครับสวัสดีครับย่าครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC เป็นนายกเมื่อบอกเป็นแน่เอาก็ว่าฝันดีแล้วย่าเราหวัดดีว่าเป็นดอกพี่น้อง
ยังว่าไม่ได้01กับ02
ฝันว่าจังใด
โอ้ก็ถ้าก้อนฝันอยู่ฮะนี่มันว่าฝันยังว่าเลขเทียดเอา
เจ้
เลขเขียนเอา
เลขงวดนี้มักศูนย์มาเถอะ
มันเป็น01กับ02ยังมันจะออกบ่ออกสิซื้อ03น้ำอยู่12ก็สิซื้อน้ำแข็งอยู่
โอ้ โอ้เรียกกันแขนข้อคนน่ะ
เออ
เรียกแขนข้อคนตายคนตายแขนข้อน่ะเรียกอันบักแสงน่ะนะ12น่ะนะ
12สิซื้อน้ำหลาน
ย่าหนูแดงที่ซื้อเลข
อันตัวนี้ได้
12 น้ำน้องไส้
02หางย้ายให้ได้02แสงได้2 ได้ 12
02 03 เจ้ 02กับ03เจ้
เออ03มันก็ใกล้กันนั่นแหละหวดก้อนมันก็ได้หวดก้อนก็ได้02มันออก03
มี หมดก้อนเนี่ยนะ
หวดก้อนก้อนโดนโดน
เอามันก็สวยไปสวยมาแท้
จักจะเป็นยังไงแบบใดบูจักโอด
โอ้ บัดนี้งวดนี้นี่ให้เท่านี้นังตีว่าให้ตัวอื่นน้ำอีกตี
ว่าการมี 01 กับ 02 แหละก็ 03 เท่านั้น
คือว่ามัน 06 07 คือว่าอยู่
นะ
คือว่า06 07แต่ตอนที่เว้ายนอยู่ในบ้าน
โอ้ยตั้งแต่กี้มันได้อัน07กับ06ดิเออหวดนั่นน่ะได้ทั้งสั้นล่ะมันไม่นี่ก็มาวนอีกล่ะมาวนแบบว่า อันได้01กับ02 มันออก03ก็ได้ว่าต่อไป
ครับ ครับ
แต่ว่า12เลยซื้อน้ำบักแสงอยู่ดอกขันห้าทีบอกหนมันก็จะมาถือ02นี่แหละ
มันจะลดลงแม่นบ่
ฮะ
ลดลงแม่นบ่หนึ่งเป็นศูนย์แม่นบ่ แม่นบ่ยาว่า หนึ่งก็เป็นศูนย์เป็น 02 03มาติ
เออมันก็บอกว่าถือ
โอ
แต่ที่ซื้อน้ำมันอยู่ดอกขันเห็นตัวแดงครึ่งๆปานนั้นต้องซื้อ
้ ฝันแอดนี่แหละเป็นผู้ฝันพี่น้องเลยเว้าสู่ยาฟังฝันเมื่อคืนนี่แหละว่าน้องเขียนตัวเลขให้ตัวแดงจึงครึ่ง12 จักมันสิแม่นเลขน้องหรือแม่นเลขอีพอเลขอีพอกับท่านลงสิลงมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อเลขความฝันของอีพอก็ได้
เออ เออ เอาตัวใด ยี่ดีบอก
หื
ที่ดีบอกตัวใด
อย่าฟ้าเว้าอันเดี๋ยวจะจบคลิปก่อนที่เว้าสู่ฟังให้มันเป็นคนละคลิป
เออเออ อืม
สิลงคนละคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้ปิดได้บังพี่น้องดอกนะครับรอถ้าฟัง นำกันเลขอีพอผีอีพอมาบอกพี่น้องนะครับงวด78ก็เขาเต็มๆงวดนี้ก็เม็ดเดียวฟันเม็ดเดียวเลยพี่น้อง3ตัวตรงๆเม็ดหนึ่งแล้วก็ข้างล่างเม็ดเดียวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อรอชมนำกันจะเว้าสุญญาฟังอยู่แล้วก็จะเว้าพี่น้อง FC ฟังนำกันภายในคลิปต่อไปคันผมลงตัวเลขไปพร้อมกันในคลิปนี้มันก็จะได้เป็นคลิปเดียวผมก็จะได้คลิปหน่อยนะครับฝากพี่น้องทุกคนให้เข้าใจนำกันเอาฝันจังสั้นเหรอวะติได้เท่านั้นเหรอวะติตัวเลข
อืม ตัวนั่นแหละเท่านั้นแหละ
12แล้วก็02แล้วก็03เท่านี้ติ
เออ01
01พร้อม
เออ
แม่ไม่ใช่01 02 03 เอาพี่น้อง
เออ ก็ศูนย์ไหม
ศูนย์เบิด
สิซื้อ12น้ำอยู่มันได้ตัวแดงครึ่งๆมันออก
ลองเบิงขามันโศกมันหมานขามันบอก
อืม นั่นแหละ
ขามันถือกมันเบาสองเที่ยพุ่นเด้น้องไส้พี่น้องที่แขนข้อ
อืม
เสียงแขนข้อตายนั่นแหละ มาบอกเมื่อคืนนี่ ถามสองเที่ยก็บอก12 12เดี๋ยวไปเบิ่งกัน12แดงจึงครึ่งอยู่
เออ
เอาสิมาตัวหรือสิมาต้มผมบ่ฮู้เว้าสู่กันฟัง <laughs> ได้บอกว่ายายน้ำยายแล้วก็สิซื้อน้ำอยู่พี่น้องนะครับ
เออสิซื้อน้ำอยู่ดอก พอได้ฟังไป
ครับพอได้ฟัง ปาดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไปเลยนี่
หนึ่งเขาแล้ว มันหกเขาบอกนั่นก็เฮ็ดเนี่ย
ผู้ใดมาเฮ็ดให้
เขาผัวน้ำฝน
โอ
จูดมั้นหยาหลายจูดให้เขา
เจ้ อ๋อไฟน้ำฝนสิมาเฮ็ดหามึงนี่เจ้
เออ
ให้เขาเศร้าเจ้
บ่แล้วให้เขาเฮ็ดให้กินทั้งของบกโอดละ
เฮ็ดให้เบิดเลยเจ้ เขาเฮ็ดจากปีแล้ว
เอาของเขามาเฮ็ดแต่ว่าต่อไปเขาก็สิเฮ็ดทาง
โอ้
เขาบอกโอดละ
เจ้
อืม มันไม่เฮ็ด ขันย้าย ขันมันเฮ็ดหนังของย้ายย้ายหาสามให้นั่นไงก็สิให้เขาอีร้านเฮ็ดอ้อยไปเถอะละ มันหาคนเฮ็ดยากว่าเห็นอีแดงเลยน่ะนะ อีแดงมันหาคนเฮ็ดยากได้พุ่นมันหอมหอมพุ่นมันก็เฮ็ดน่ะนะ ให้อีร้านเฮ็ดอ้อยได้น่ะนะหอมหอมหางอีเป็ดน่ะนะ
เจ้ ครับ
เออหวยแล้วแล้วอันนั้นก็หางอีร้านนั่นน่ะ
เจ้
มันสามอยู่หั่นน่ะ
ถามมันยายร้านตีเฮ็ดจังงอกหั่นน่ะ
เอออีร้านย่องงอกหัวหยองน่ะมันนี่
โอ
มันอ้ยากแดดได้แท้ว่าซั่นน่ะ
คักเพิ่นแน่ขยันก็ดอกกระเดียแท้
มันนั่นมันเอารถ
เจ้
ปีละ200,000 กว่า
รถไถใหญ่น่ะ
รถไถใหญ่
โอ้ยรถเต็มเฮียนอยู่
ล้านแปด
พุ่นน่ะ
ล้านแปด มันใหญ่กว่าหางบักแดงหน่อยนึง
โอ้ยรถเพิ่นเต็มเฮียนเต็มซานจนบ่มีหม้องจอด
บ่แม่น หยันมาเด้หางนี้นั่นก็หยันมาปีละแสนกว่า
ของผู้ใดยันมา
มันหังน้อยก็หังอีร้านน้อยนึงหังอีพิษ
เจ้
เขาก็อาศัยเอาละเอาอ้อยให้นี่ละ
เอาอ้อยเจ้อ้อยเขาโรงงาน เขาโรงงานน้ำตาลแล้วเนาะ พี่น้องนะครับเกี่ยวเวลามาหอดยาวแล้วตัวเลขแนวทางของย่านหูแดงนะครับเลขของเพิ่นก็ให้อยู่ที่01 02และ
เออนี่ละ
03 ตัวกันก็คือ
คือกันกับ
12 เลขคนผูกข้อตายหรือว่าน้องไส้แอดเนี่ยแหละพี่น้อง
เออ เออ
นะเว้าสู่กันฟังพี่น้องมาก็ค่อยซื้อเด้อ 12
ค่ะมันถือค่ะมันทันได้มาบอกจากเทีย
ค่ามันถือเพราะได้เฮ็ดบุญหาน้องเนาะยาเนาะ
เออแม่เทศบางสกุลหามัน
บุญตกุลหาแน่
มันบอกว่าได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว
มันไปอยู่ใส่
แต่ว่า
ก็เลยว่ามึงบ่ได้กินของกินก๋วยเตี๋ยว มึงกินมาม่าบ่ บ่อยากซะ
โอ้ ในความฝันนั่นน่ะ
ในความฝัน
โอ้ เอาพี่น้องนะครับ เลขย่าหนูแดงนะครับ ออกกล้องทั่วโลกทั่วประเทศ พี่น้องเห็น พี่น้องเรียกตนศาสตร์เราเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ ฝันงวดนี้ฟันที่ 0 พี่น้องนะครับ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เราให้ที่ 01 02 และ 03 พี่น้อง สำหรับ 12 นั่นเป็นเลขนะครับ น้องชายที่แขวนคอตาย เลยลงให้ย่านำกันนะครับ ย่าไปเอาเป็นตัวกันไว้ 12 เนาะย่าเนาะ
เออ
นะครับ ตัวที่เน้นๆของเพิ่นก็คือ 03 กับ 02 และ 01 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้มักศูนย์หลายพี่น้องนะครับ ลองเบิง ลองซื้อเบิงเด้อพี่น้องเด้อ สุขข้าหมานนะครับ คิดฮอดผู้เฒ่านำกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ
หางบักแสงอะนะ
ครับ หางบักแสง หางน้องชายที่ผูกคอตายล่ะมาบอก 12
เออ
ย่าก็ซื้อไว้นำแน่
ซื้ออยู่
ย่าก็เลยว่าลงให้นำแน่ 12 แต่ว่าเลขย่าก็มี 01 02 03 และ 12 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือติดตามย่าหนูแดงให้พี่น้องชมนำกันนะครับ หลังจากนั้นแอดจะเดินทางเข้าสารคามมื้ออื่น เอาของมาให้น้องมะลิพี่น้องนะครับ ของที่พี่น้องส่งมาให้น้องมะลินั่นแหละพี่น้องนะครับ นางฟ้าน้อยนะครับ ติดตามเบิ่งติดตามชมนำกัน แล้วค่ำมืดแล้วพี่น้องนะครับ ย่าเพิ่นก็อยู่ทุ่งนาผู้เดียวนะครับ แอดก็จะเดินทางเข้าบ้านนะครับ ฝนก็สิมามืดแล้วนะครับ ขอให้ร่างกายย่าหนูแดงอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ให้ไปตลอดรอดฝั่งเด้อย่าเด้อนะครับ ดูแลเบิ่งหลานให้นำแน่ อย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานเด้อนะครับ
บ่ถิ่มดอก
เอามาบัดนี้เรียบร้อยแล้วตัวนั้น นะครับพี่น้อง จบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กะผมก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นล่ะพี่น้อง
มาเบิ่ง
ครับผมมี
ไปบักแสงก็ไปอยู่กันว่าเบิด
ครับ
ได้ตักบาตร ได้เอาลูกเขาพุ่นตัว
ครับ มีผู้เบิ่งผู้แยงดอก พ่อแม่บ่มีก็อาศัยย่า อาศัยยาย อาศัยพี่น้อง พี่น้องนะครับ
ถิ่มได้หรือเนาะ
ผมก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น พี่น้องครับ ผมบ่ให้บ่ยั่งก็สิเพิ่นล่ะไปเบิ่ง
ไปเบิ่งอีบัวเงินจ้า ไปสามมื้ออยู่
โอ้ย ผมหังบ่ได้ไปเบิ่ง ผมพาไปเฮ็ดคลิป
ต้นซาด
ไปเฮ็ดคลิปอยู่พุ้นสารคาม
บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามใส่อยู่ บ่ฮู้จักฮอดหลานตาย วันยามมื้อเช้ามาเขาก็เลยบอกว่ายายบุญเงินตายซั่น บัดนี้ก็ไปเอายาบักจ้อย บัดนี้เขาก็เลยบ่ลง เขาก็เลยขอโทษอยู่ดอก
ครับ
ว่าเจ้าสิบ่มา โอ้ย ก็มาคือเก่าเนาะ หลานแท้ๆ อยู่นำกันแต่ใดเนาะ มันไปหาเอายา มันก็มาได้ ก็เลยว่าจั่งซี้ มันก็
ผม
ก็มาแต่เว็นเติบอยู่
มื้อลาวตายนั่นน่ะ ผมมาฮอดบ้านตอนประมาณทุ่มหนึ่ง เปิดประตูเข้าไป อีเกียเต็มเฮียนอยู่ บินวนอยู่ อีเกียดำ
อีเกียไส
อีเกียบินดำ อยู่ดำๆ บินอ้อมในเฮียน บึ้มบึ้มบึ้มอยู่ มื้ออีแม่เงินตายเลย ก็ลาวก็สิมาบอกล่ะ ผมก็บ่ฮู้ลาวตายคือกันมื้อนั้น เพราะว่าผมไปเฮ็ดคลิปอยู่สารคาม
บึ้มบ้ามอยู่เนาะ มันไผมาเฮ็ดใส่กูเนาะบาดได้ปะ แล้วมาสั่น เขามาบอกเจ้าว่าไปเอายาบอกจ้อยแม่ล่ะ สิมาอยู่ดอก แล้วว่าจั่งซี้ แล้วเขาย่านบ่ทันเลยซั่น
ครับ พี่น้อง
ไปพอดีเขาก็คือว่าเอาลุงเหี่ยวแทนแล้ว ก็บ่เป็นหยังดอกนะ ก็มันน่าบ่เสียใจดอกนะ ครับ ได้มาอยู่ซั่น
ครับ พี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแฮง ค่ำแล้ว เดินทางกลับบ้านก็ได้พี่น้อง แล้วมืดแล้วนะครับ ย่าก็สิเข้าบ้านเข้าซองนะครับ หาอยู่หากิน เฮ็ดอยู่แนวกินพี่น้อง
อ้ายว่าสิอยู่ปีสองปี ค่อยอยู่ไป
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ลาพาจากพี่จากน้อง ในคลิปของย่าหนูแดง ไปเพียงแค่นี้ โชคหมานสุขุคนพี่น้อง สวัสดีครับ ครับ นี่ล่ะ จั่งพี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง งองอบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ตาเหลือโตนคือหยัง ค่ำปานใดก็บ่เซาเด้
เป็นหยังมึง ควายขี่ใส่มันก็งามหลายเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวออกจักหน่อย เพราะมันปีหน้าก็ไถดอก ไถไปนี่ล่ะ ฮอดต้นมะพร้าวอะ มันระวังไฟยาก
ครับ ตาเหลือโตน ตาเหลือโตนพี่น้อง
ไถแล้วมันก็ลำบาก
นะครับ มีแต่คนลำบาก
ไถมันก็บ่
นะครับ ครับ อยู่ดีมีแฮง ครับผม
บ่ได้ไถ หนาตึ๊บเลยอะ
ครับ